พริกหลายเลยมือนี้ พริกมะเขือ เป็นแม่ค้าอีกแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาตักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ยายเพ็ญมาซอยแม่เก็บผัก แล้วก็สิ มัดผักแพ็คผักค่ะทุกคนค่ะ ไปอีตู ห้าบาท มัดมาเริ่มเลยเรียบร้อยแล้ว สลัดเน่เอาหอมเปรี้เนาะค่ะเนาะ อืม ยายเพ็ญจี แพ็คพริกก่อนค่ะ เบิ้งพริก พริกมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะทุกคนค่ะ หน่วยใหญ่มากเลย แพ็คแพ็คแพ็ค ตักมาทายเด้อค่ะเด้อ เท่าเดิมสิบบาทสิบบาท วันนี้มีลมแน่ค่ะ มีลมมาแน่ แต่ก็แดดเนาะค่ะเนาะ เจียวพริกหนุ่มเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำเนาะโอ้ ผักลวกเข้ากันมาก สิบบาทสิบบาท เขืออ่อนดีมากเลย มีคะน้าพร้อม สิบบาทสิบบาทค่ะทุกคนค่ะ อย่างสิบบาท ช่วงนี้จะเป็นกะจีมกมุ่นอยู่นี่แหละค่ะอยู่ในสวนกับแม่เนาะค่ะเนาะ ขาย ขายผักขายมี เฮ็ดซอยแม่นี่แหละค่ะแต่ว่าแม่จะเพชรเป็นคนเอาไปขายเนาะ ยายเพ็ญมาซอย ซอยหดน้ำซอยมัดผักซอยเก็บผัก <laughs> ลมบีบีเลย แต่ว่าพันอีหยังโดดนี่แม่ยายเพ็ญบอกอยู่ดอกหน่วยใหญ่ๆนี่ เพชรบ่บุ ยายเพ็ญก็ลืมซื้อแล้วล่ะแต่ว่าพันหยังบุ หน่วยใหญ่ดีดี ดกแห้ง หอมมัดแล้วค่ะทุกคนค่ะอยู่ในถุงเนาะค่ะเนาะ หอม แล้วก็ผักชีกินผักชีลาวค่ะเรียบร้อยแล้ว เหลือนี่แหละค่ะเหลือพริกกับมะเขือเนาะจับใส่ถุงเนี่ยก็คือแล้วค่ะ ผักมาไทยเด้อค่ะเด้อ ปลูกขายยังสี่ทุกปีแหละค่ะทุกคนค่ะทุกปี ว่าท่านไปเก็บบักแนบเนาะบักแนบแม่ยายเพ็ญเริ่มออกแล้วค่ะ พี่กายกะ ปลูกอยู่ภูมิเดียวเนาะ โอ้ยขาย ขายจนหลงจนลืมค่ะทุกคน <laughs> ปีนี้แม่ยายเพ็ญปลูกอยู่อยู่สามขุม น่ะกำลังออกดอกออกหน่วยเลย ปีนี้ปลูกไรกว่าปีที่แล้ว พริกช่วงนี้เริ่มแก่ค่ะ ออกหลายอยู่ หลานสาวก็มาซอยได้นี่ หลานสาวก็มาซอย
นี่สิบบาทเลยเหรอ
แม่นลูกแม่นถึงว่าสิบบาทหมดเลย มีลูกค้าสั่ง
เอามะเขืออีกไหม
คือพร้อมแต่ลูกแล้วก่อนลูกค้าสั่งค่ะทุกคนค่ะ ก็สิเอาไปส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ในลูกคุณนะ ขี้อายได้หลานสาวนี่ คืออะไรไปได้แม่ตักตักถุง อ๋อสองถุงอ่ะ
อันนี้คิดอะไรถามหาผัก เออก็ฉันก็เอาผักร่วมมาให้แม่น่ะ
อ้าว พริกเอาไปใส่จักถุงแล้วลูก
พริกหนึ่ง
พริกหนึ่งเลยอ่ะพริกจักถุงคนสั่งอ่ะ
เอาสามถุงอะไรมันก็พอ มันเอากัน มันเอาแนวเนาะ
เอาเอาซูแนวโอ้เอาซูแนวเอาซูแนวเป็นเงินจักบาท
สามสิบ
โอเคเป็นจักบาทแล้วลูกนับเบิ้งนะ จักบาทแล้ว
เดี๋ยวจะ
มาได้สิแม่น
เล่ามาให้ก่อน
แมน
ท่านใจบ่หนึ่ง
บังกล้องบังกล้อง
สี่สิบ
<laughs> สี่สิบโอเคครบแล้วแม่ครบแล้ว
ขายปักซี่
สี่สิบแต่ยังไงก็เอาพริกออกสิลูกเพิ่นเอาแค่อย่างละอันนี้เป็นบอสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ อ่ะเอาผักซี ที่กินผักซี ที่กินซีลาวบ่ จะไหนแม่
เออที่กินไปเล่ามันจะได้มาใส่
เอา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 ไปใส่กับจิครบพอดีอย่างไรเพิ่นเอาทุกอย่าง
เอาได้หลัง
เดี๋ยวให้ยายไปเก็บไหม มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ <laughs> มื้อใดยายเพ็ญก็ออกมาสวนแล้วค่ะ มื้อนี้เนี่ยไป อ่าธุระ ในตัวอำเภอเนาะค่ะเนาะ ก็ตะเลิดออกมาพี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ซื้อของอยู่ของกินไปธุระ ก็พาคุณพี่กินข้าวเที่ยงนอกบ้านน้ำเนาะ หลังจากที่กลับมาตะปุ่นยายเพ็ญกะ มาหนีเลยมาซอยแม่ค่ะเก็บผักนี่แหละค่ะ อ่าเอาไปฝุ่นไปฝุ่นลูกเอาไปฝุ่นไปฝุ่น
อ่าไปก่อน
กันไกลอยู่ในกล่องนี่ อ่าเป็นเป็นยกไป อยู่มุมนี้เหรอลูกมุมนี้เห็น อืม สิบบาทสิบบาท
มัดก็ได้แต่กันก็ต้องตีอย่าง ช่วงบ่ที่ได้
มีหนังยางมาลูกอันนี้มัดเอา ใส่กันมัดเลย เออมัดเลยลูกมัดเลย ลมวีวีเลยใครเนี่ยเนาะค่ะเนาะมีลมนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ช่วง เอ่อ หลังเที่ยงเนาะอู้หอนแห้งเลยค่ะทุกคนค่ะเดือดจ้าเลย ยิงอ่ะ ออกข้างนอกเนาะมื้อนี้เนาะ สี่สิบองศาค่ะทุกคนค่ะ สี่สิบองศาเลย สดๆจากสวน ปลอดสารพิษเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ใส่ตะปูขีดควายเนี่ยค่ะอย่างเดียวเลย คุณพ่อเดี๋ยวไปเก็บมาเพิ่มเนาะค่ะเนาะ มะเขือ ยังลูก ถุง ถุงถุงสลัด ปุ่น ก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะ อยู่บ้านบ่เอานั่นละไปใช้ โอ้เกลืออ่อนดีแห้ง แต่อ่อนๆเลย บรรยากาศยามมื้อเลี้ยงเด้อค่ะเด้อ ยายเพชรก็มาเป็นแม่ค้าอีกแล้วค่ะนี่ บาทสิบบาท ดอกมะเขือหลายแห้งค่ะทุกคนค่ะ จอน้อยๆอีกอะโอ้หลายแห้ง เขืองามเนาะค่ะเนาะ บาทสิบบาท ล่าสุดที่แม่ยายเพ็ญไปขายเนาะ มดมีลิ้นค่ะ ทุกคนว่าขายดีมากค่ะ ขายดีแห้ง หมดทุกอย่างเลย แพ็คแพ็คแพ็ค บาทสิบบาท โอ้ยคลิปยาวเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แพ็คพักเพื่อนค่ะทุกคนค่ะ คลิปยาวเลย ยังมันก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะ มาทักมาไทยกับนี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่ในหัวในสวนเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นแม่ค้าอีกแล้วขายผักขายมีอีกแล้วงานนี้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยังเป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ลมวีวีลมวีวีเลยบ่ทีนี้ ถุงสุดท้าย